สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะวันนี้ก็อยู่กับเกม Eastern Exorcist อีกแล้วนะครับก็ตามเขาเรียกอะไรเนื้อหาเมื่อครั้งก่อนนะฮะคือลู่หยุนชวนเนี่ยไปสู้กับปะบูมาแล้วนะฮะเทพเจ้าแห่งแม่น้ำนะครับ วันนี้ก็กลับมารายงานกับผู้ใหญ่บ้านนะฮะเนี่ยระหว่างทางก็จะมี quest ที่ต้องบังคับให้ทำนะครับเพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับคลิปต่อไป นั่นก็คือสาวน้อยที่ชื่อดาเมอินะฮะลู่หยุนชวนเนี่ยเดินไปเจอกับดาเมอินะฮะที่กำลังร้องเพลงอยู่นะครับเนื้อเพลงมีอยู่ว่าเสียงกลองรบดังขึ้น พ่อถือหอกอยู่ หญ้าเหี่ยวเฉาเมื่อความทรงจำจางหายไป ในกระท่อมซอมซ่อที่ซึ่งแม่ทอผ้า ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยน้ำตานับวันคืนเหมือนแหนในบ่อที่เติบโตโดยไม่มีต้นหรือรากล่องลอยไปคนเดียวเมื่อพายุมาลู่หยุนชวนก็ตอนนั้นยังทำอะไรไม่ได้นะครับก็จำเป็นจะต้องไปหาชาวประมงก่อนเพื่อซื้อปลามาตัวหนึ่งนะฮะ และระหว่างที่คุยกับชาวประมงชาวประมงก็จะถามว่าลู่หยุนชวนเนี่ยเป็นนักพรตหรือเปล่าที่คอยมาปราบปีศาจให้ซึ่งแล้วแต่เราจะเลือกตอบนะครับว่าเราเป็นนักพรตหรือเปล่านะฮะเมื่อคุยกันเสร็จ เราก็จะซื้อปลามาจากพ่อค้าแล้วเมื่อเราเดินไปหา สาวน้อยดาเมอิอีกครั้ง ดาเมอิก็จะบ่นหิวลู่หยุนชวนก็จำเป็นจะต้องมอบปลาให้เธอไปและก็จะได้ตุ๊กตาตัวเล็กกลับมาแทนนะครับ ระหว่างการเดินทางลู่หยุนชวนจะต้องปะทะกับปีศาจประเภทพายน้ำและซากศพรวมไปถึงปีศาจประเภทใหม่ที่มีความสามารถในการป้องกันการโจมตีด้วยนะครับซึ่งปีศาจประเภทนี้ถ้าสมมติเราไม่โจมตีด้วยการชาร์จพลังอัดเข้าใส่เต็มแรงเราก็จะสามารถที่จะโจมตีด้านหลังได้เช่นกันนะฮะซึ่งเป็น ปีศาจรูปแบบใหม่ที่เราเจอระหว่างเดินทางนะครับ จนกระทั่งลู่หยุนชวนเดินทางมาถึงหน้าสุสาน รุ่นชวนได้สัมผัสถึงแรงอาฆาตมหาศาลคล้ายกับตำแหน่งที่เทพเจ้าแห่งสายน้ำอยู่ รุ่นชวนแปลกใจมากเมื่อเดินทางต่อไปอีกสักนิดรุ่นชวนได้ปะทะกับเจตผู้สีเขียวนะครับ การต่อสู้จะเป็นยังไงก็ติดตามรับชมฝีมือผมได้เลยฮะ
敢问老翁可就是王老汉？
老朽正是，已经有些时日没人来我这里了。
村中有人接连得了怪病，危在旦夕。在下受村长之托，恳请老人家随我立刻启程。
我这就随你动身。
เมื่อลู่หยุนชวนและลุงหวังกลับถึงหมู่บ้าน ลุงหวังได้เข้าไปตรวจร่างกายของผู้ป่วย ทำให้ได้รู้ว่าผู้ป่วยนั้นมีอาการสูญเสียส่วนหนึ่งของดวงวิญญาณไปเนื่องจากอาการกลัวมาก ทำให้แสงของวิญญาณของเขาหายไปส่วนหนึ่ง ลุงหวังใช้วิธีการฝังเข็มรักษาเขาและคาดว่าเขาจะฟื้นภายใน2ชั่วโมง ระหว่างนั้นลู่หยุนชวนจึงคิดจะสืบหาข้อมูลในหมู่บ้านรอบก่อน และจะทำให้เกิดเหตุการณ์ต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็มาสั้นๆนะฮะ ยังไงก็ไม่ได้แปลว่าเนื้อเรื่ององค์นี้จะสั้นนะฮะ chapter ที่2นี้เป็น chapter ที่ยาวมากๆ แล้วก็มีบอสที่จะต้องจัดการอยู่ทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะครับ ซึ่งเป็นมหากาพย์ความเศร้าของ คนคนหนึ่งตระกูลตระกูลหนึ่งด้วย อยากให้ติดตามไปจนถึงภาคของเสี่ยวยี่ด้วยนะฮะ ไม่ใช่ว่าจบที่ลู่หยุนชวนจะจบนะครับ เรื่องของ ครอบครัวนี้นะฮะ คือมีความเข้มข้นแล้วก็สนุกสนานแล้วก็ปน เอ๊ะผมว่าเศร้าเศร้าเยอะกว่า เรื่องนี้เศร้าเยอะกว่านะครับ ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ น่าจะพรุ่งนี้แหละเนาะ